ไกลแล้ว คุณผู้ชมคะคิดว่าง่ายที่สุดค่ะ ขั้นตอนการบดเลยไปแยกมืออาชีพเข้ามาทำแต่แม้นอกจากต้องใช้อุปกรณ์ที่จับถนัดมือพอดีแล้วนะคะ ยังต้องใช้แรงที่พอดีพอเหมาะด้วยถึงจะได้แป้งที่ละเอียดนะคะ นี่ถือเป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญค่ะ ของการทำขนมไทยโบราณขนมขี้หนู ผู้ชื่อว่าขนมขี้หนูเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยรู้จักแล้วก็อาจจะเคยลิ้มรสกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่ทุกวันนี้ค่ะ หากินยากแล้วนะคะ นอกจากหากินยากแล้วค่ะ หากินอร่อยยิ่งยากกว่า เพราะว่าใช้ทั้งความพิถีพิถัน รวมถึงใช้เวลานานใส่ใจทุกรายละเอียด อย่างตั้งแต่เรื่องของการเลือกข้าวมาทำแป้งเลยละค่ะ บดต่อค่ะ ต้องร่วนหวานพอดีมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คือเอกลักษณ์เด่นของขนมขี้หนูค่ะ แต่กว่าจะอร่อยตามตำราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการโม่ข้าวสารเป็นแป้งข้าวเจ้า และร่อนจนได้เนื้อแป้งละเอียด ก่อนนำไปนึ่งถึง 4 ชั่วโมง วิธีทำแป้งขนมขี้หนูแบบโบราณที่รวินันท์แดนศิลป์สืบทอดจากครอบครัวขนมไทยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ยังมีสูตรลับสำคัญคือการนำแป้งสุกผสมกับน้ำเชื่อมลอยดอกมะลิ อบควันเทียนและดอกกระดังงาเพิ่มกลิ่นหอมเย็น กลายเป็นขนมขี้หนูเนื้อร่วนซุยเหมือนเม็ดทราย จนมีอีกชื่อเรียกว่าขนมทรายตามรูปร่าง
แป้งสำเร็จรูปที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยก็ใช้ได้ครับแต่ตัวเนื้อขนมเนี่ยความนุ่มนวลมันจะต่างกัน ครับถ้าแป้งที่เราโม่เองเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องเลือกข้าวมา ครับแล้วก็มาโม่ผ่านน้ำแล้วก็ทับน้ำทิ้งมันจะได้เป็นแป้งสด ครับตัวแป้งสดกับแป้งแห้งมันจะต่างกันเสน่ห์ของขนมขี้หนูก็คือความนุ่มของเนื้อขนมนะครับ ตัว texture ของมันก็คือตัวแป้ง ที่ของเราเนี่ยมันจะนุ่มนุ่มกว่าที่อื่น ครับแล้วก็ ไม่หยาบ
แม้เป็นขนมชาวบ้านใช้วัตถุดิบหาง่าย แต่มีเรื่องเล่าว่าขนมขี้หนูรสอร่อย ถึงขนาดเป็นเครื่องหวานทรงโปรดของรัชกาลที่ 4 มีหัวใจสำคัญนอกจากความร่วนซุย คือการกินคู่กับมะพร้าวขูดโรยหน้าให้รสชาติหวานมัน ขนมเก่าแก่ใช้เวลาทำถึง 1 วันเต็มค่ะ และยังต้องคัดสรรวัตถุดิบเพื่อความประณีตทั้งกลิ่นและรส ทุกวันนี้ขนมขี้หนูจึงเป็นขนมไทยอีกชนิดที่เริ่มหารับประทานยากทำให้ครอบครัวคนทำขนมไทยที่สืบทอดมากว่า 70 ปี พยายามรักษาสูตรดั้งเดิม
ตั้งแต่รุ่นยาย ยายชอบทานนะก็ รอจากคนเพชรมาขายบ้านโป่งเนี่ยหาบมาขายก็รอทานก็ชอบทาน ก็ หัดทำเราก็ใช้วัตถุดิบที่ของเราหาเองอะไรเราไม่ได้ไปซื้อเขาอ่ะ คือทุกขั้นตอนเราก็ทำเองหมดมะพร้าวเอย แป้งเอยอะไรเงี้ยเราก็ทำเองหมดเลยตั้งแต่สมัยตั้งแต่รุ่นแม่อะไรเงี้ย
เราต้องการเหมือนกับให้คงเอกลักษณ์ของขนมไทยครับ ก็คือโบราณเขามีมาอย่างนี้ก็คือใช้ สูตรดั้งเดิมเลยครับก็คือทำมาตั้งแต่สมัยยายก็อย่างนี้ ไม่อยากเลิกครับ <laughs> ก็คือเหมือนกับ เป็นของที่บ้านเราทำมาแต่เดิมเนี่ยครับเราก็อยากจะเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยครับ เพื่อ อย่างน้อยๆก็ยังให้ลูกให้หลานได้รู้ว่า เรามีอาชีพอะไรมาถือว่าไม่ได้มีขายทั่วๆไปนะครับตอนนี้ก็คือมีน้อยร้านลง ครับแต่ก็ถ้าอยากทานมาที่บ้านโป่งได้
บ้านโป่งเป็นย่านสวนมะพร้าวเครื่องเคียงสำคัญของขนมขี้หนูจึงมีไม่ขาดเช่นเดียวกับดอกมะลิใบเตยและกระดังงาที่ปลูกได้เองทำให้ต้นทุนการทำขนมขี้หนูไม่สูงนัก ทุกวันนี้ขนมขี้หนูจึงมีให้รับประทานตลอดที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ยิ่งเป็นของหากินยากค่ะก็ยิ่งต้องรักษาวิธีทำดั้งเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนี่ก็เป็นหัวใจที่ครอบครัวแดนศิลป์ให้ความสำคัญนะคะขนมขี้หนูก็เลยทั้ง หอมนุ่มแล้วก็อร่อยค่ะนี่ก็เป็นของกินโบราณนะคะที่เป็นของถูกปากทั้งคนในราชบุรีและยังเป็นของฝากให้หลายคนได้หายคิดถึงของกินโบราณที่หากินยากขนมขี้หนูนี้ค่ะอิ่มมนต์รสวันนี้ <laughs> ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะถึงเวลากินแล้ว นะเอาให้อิจฉากันไปเลย